เราต้องไปคันที่ 11 นะคะ ที่ 11 โทษค่ะ ตรงนี้เป็นกระจก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับ channel Jibkajang เดินเดินตอนนี้นะเราอยู่ที่สถานี MRT บางซื่อค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นรถไฟนะคะ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งการเดินทางจาก MRT ไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยคือมันไกลมากๆทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าไปกันยังไงตอนนี้ก็คือกำลังขึ้นบันไดเลื่อนกันอยู่จ้า ไป โอเคค่ะ แล้วก็เราจะออกที่ทางนี้นะคะที่ 3A ค่ะ กรุงเทพอภิวัฒน์ เฮ้ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ระหว่างทางเขาก็จะมีป้ายบอกทางนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือเขาบอกว่านี่เลี้ยวไปทางขวาเลยไปอุโมงค์ทางเชื่อม เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ แล้วก็เดินไปตามทางเรื่อยๆเลยจ้า พอไปถึงตรงโน้นนะคะ ก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายให้ขึ้นบันไดเลื่อนไป เดินตรงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีบันไดเลื่อนให้ขึ้นค่ะ ก็ง่ายมากๆเลย คือมันจะมีป้ายบอกทางตลอดนะ นี่ถึงแล้ว ทางเข้าอาคารแล้วก็จะมีบันไดเลื่อนตรงนี้ อ้าว ผิดช่องเลยไป ก็ตรงไปเรื่อยๆนะ ขึ้นบันไดเลื่อนก็จะเป็นบันไดเลื่อนอีก นี่ ถึงแล้วจ้า แล้วก็ตรงโน้นนะก็จะมีเขียนว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ผู้โดยสารขาออกนะคะ ให้เลี้ยวซ้าย อันนี้ก็จะมีประตูเกต B นะคะ สายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ ประตูเกต E สายใต้นะคะ เรากำลังจะไปที่สายเหนือนะคะ เพราะว่าขึ้นรถไฟไปอุตรดิตถ์เพราะฉะนั้นเราจะไปที่เกต B สายเหนือนะคะ ไปด้านซ้ายได้เลยไป นี่พอเดินตรงมาจากป้ายนะคะ ก็จะมี เป็นป้ายบอกทางนะคะ นี่ก็คือให้เลี้ยวขวานะคะ ไปเรื่อยๆ คือไปง่ายมากๆ ไปอีกประมาณ 450 เมตรจ้า เลี้ยวขวาปุ๊บไปต่อ
สถานีตรงนี้คือแบบใหญ่มากๆเลยนะทุกคน คือมันกว้างมาก แล้วก็เราก็คือต้องเดินไกลค่อนข้างที่จะไกล
ก็อยากให้ทุกคนนะคะเผื่อเวลากันนิดนึงนะตอนที่จะมา นี่ตรงนี้คือเป็นประตูเกต 12 ละ นี่เดินมาประมาณสักครึ่งทาง 200 เมตร ก็ยังมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะนะคะ อุ้ยระหว่างทางมีห้องน้ำด้วยจ้า ตรงนี้ใครปวดฉี่แวะเข้าก่อนได้เลยส่วนเราไม่ปวดค่ะไปแล้วบาย ทุกคนไม่รู้ทำไมวันนี้ไฟดับนะปกติตรงนี้คือจะสว่างมากๆนะแล้วก็คือเรามาถึงที่ประตูเกตบีเรียบร้อยป้ายก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ
แล้วใครที่หิวนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะอดนะจ๊ะ เพราะที่นี่เขามีของขายเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมหรือเครื่องดื่มก็มีครบเลยค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปขึ้นรถนะคะขบวน 51 นะคะ เขาเรียกแล้วเรียบร้อย แบบมืดๆนิดนึงสลัวสลัว
และเราได้ทำการจองตั๋วออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถจองตั๋วออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ dticket.railway.co.th หรือแอปพลิเคชัน D-Ticket เพียงโชว์ตั๋วที่จองมาก็สามารถขึ้นรถไฟได้เลยสะดวกและง่ายมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะวิ่งมีแจกมีด้วยเด็กต่อ ขึ้นไปข้างบนได้เลย เย่เย่
Do ba do ba do
ว้า
ba do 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 do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
เราต้องไปคันที่ 11 นะคะที่ 11 คันที่ 11 เลขที่ 40 ไม่ว่าอันนี้คันที่ 5 โอเคต้องเดินอีกไกลเลย 11 คันที่ 11 ไปอีกไกลเลยอ่ะ นี่ถึงตู้นอนแล้วนี่นะคะ อันนี้คือคันที่ 11 เย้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 ถึงแล้วอันนี้ 40 ค่ะ โอเคว้ายเข้าไปตรงไหนแล้วเนี่ยถึงแล้วขอโทษนะคะ ขอโทษนิดนึง40 40คืออันไหน ตรงนี้หรือเปล่า 33 เราต้องหา เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะคะ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ก็คือได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้ว ก็คือเข้ามาประตูแล้วก็เจอเลยนะ 40 อยู่เตียงล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือรองเท้าก็เก็บไว้ข้างล่าง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นม่านนะคะ ปิด
และนี่ก็คือผ้าห่มนะคะ มีการห่อถุงพลาสติกไว้อย่างดีเลย อันนี้ถือว่าให้ผ่านนะคะ แล้วก็เนื้อของผ้าห่มเนี่ยมันไม่ใช่ผ้าห่มแบบบางๆทุกคน มันเป็นผ้าห่มแบบจริงจังเลยอะไม่ใช่แบบผ้าขนหนูนะ ก็คือห่มแล้วรู้สึกอุ่นสบายอยู่ ในส่วนของหมอนก็จะมีความแบนๆอยู่นะ แต่ก็นอนได้สบายๆนะคะ
นี่แล้วคือถ้าเกิดนั่งอยู่ในรถไฟนะตรงเนี้ยคือเราสามารถนั่งได้หัวไม่ชนแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะเขาก็จะมีม่านด้วย นี่ เบาะตรงนี้สามารถพิงได้แต่จะเห็นไหมล่ะทุกคน แล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งที่แบบอยากรู้ คือ มันมีปลั๊กไฟหรือเปล่า เหมือนจะไม่มี
ทุกคนคะจากการหาข้อมูลมาจริงๆอ่ะในรถเนี่ยก็จะมีปลั๊กไฟด้วยนะคะ แต่มีแค่บางจุดบางเตียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราควรพก power bank มาชาร์จเองจะดีกว่าจ้ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นม่านตรงนี้นะคะปิด
ลองนอนดูแล้วรู้สึกว่าสบายมากค่ะเหยียดขาได้สุดเลย แต่เราจะเอาของไว้ปลายเตียงนะคะ เพราะว่าไม่อยากเอาไว้ข้างนอกเนาะกลัวของหายก็คืออยากจะ save ตัวเองเอาไว้ข้างในดีกว่า และปลายเตียงเขายังมีที่แขวนของให้ด้วยนะคะ1จุด แล้วด้านหัวเตียงนะคะ ก็จะมีที่แขวนของให้อีก2จุดสำหรับรถไฟที่เราจองมาเพื่อจะเดินทางไปอุตรดิตถ์นะคะ เป็นประเภทรถด่วนขบวน 51 นะบนทป40 เป็นรถโบกี้นั่งและนอนชั้น 2 ปรับอากาศ ก็มีทั้งเตียงบนและเตียงล่างนะคะ เตียงบนเนี่ยที่ไปอุตรดิตถ์นะราคา 619 บาท ส่วนเตียงล่างก็จะแพงกว่านะคะ ราคา 689 บาท เวลารถออกนะก็ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ถึงที่อุตรดิตถ์ประมาณ 6:10 และขบวน 51 จริงๆ แล้วปลายทางเนี่ยจะเริ่มจากกรุงเทพไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะ ซึ่งเชียงใหม่เนี่ยราคาเตียงบนราคา 728 บาทนะคะ และเตียงล่างราคา 798 บาทจ้า
เหลือเวลาอีก5 นาทีเราพาไปดูห้องน้ำกันดีกว่าทุกคน โทษค่ะ วันนี้เป็นขบวนสีเขียว นี่ อันนี้คือห้องน้ำที่ล้างมือนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำ มีคนอยู่เหรอ มีห้องน้ำจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีสายชำระแล้วก็มีที่ล้างมือด้วย ตรงนี้เป็นกระจกใจ มีกระดาษทิชชู่อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับที่กันดีกว่า ตอนนี้นะ สี่ทุ่มครึ่ง รถไฟออกแล้วตรงเวลาสุดๆจ้า
39ขอลงวิชัย35อุดิตครับ 40
40ศิลาอาสน์ค่ะ
ขออนุญาต 40ศิลาอาสน์ครับ ศิลาอาสน์ครับ
นี่ลงศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์
สวัสดีกับเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน และนี่คือวิวในตอนเช้าของเรา โอ้โห มันสวยมากเลยใช่ไหม และเมื่อคืนเราได้ทำการนอนหลับหรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่จ้า มันก็มีความหลับหลับตื่นตื่นอะเนาะ เพราะว่ารถไฟมันวิ่งตลอดเวลา มันก็จะมีการโยกโยกอะไรโคลงเคลงอยู่ตลอดเวลาเนาะ ถ้าใครที่หลับยากนะคะ ก็แนะนำว่าให้กินยาแก้เมารถไปนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยนอนหลับได้ และเราก็ใกล้จะถึงที่หมายของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือสถานีศรีละอาดจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง จะถึงแล้วสถานีต่อไปลงรถไฟได้จ้า ถึงแล้วศรีละอาด ข้างในเย็นมาก ข้างนอกก็ร้อนมาก ร้อนมากนิดนึง ไม่มากมาย
โอ้ยแม่ก็ตามมาเนี่ยแหละเดินตามมาเนี่ย
จึ๊ด จึ๊ด
ข้ามมันข้ามนึงข้ามไป
จึ๊ด จึ๊ด จึ๊ดขอบคุณค่ะ เย้ เอ๊ถึงแล้วจุดหมายปลายทางของเรา เอ ก็วันนี้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ๋อหนักมากโอเค ไปแล้วจ้ะบาย